ค่ะสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ช่องสูตรหวยทับเงินนะคะ นำแนวทางของสูตรรัฐบาลฮานอยมาฝาก วันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะวันหยุด เมื่อวานนี้ให้นอยลาว นอยหลุด <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ส่วนลาวนี่ก็ให้ชุดสี่ตัว ห้าสามแปดสอง ขอออก ห้าสามศูนย์สอง นะคะ ห้าสามศูนย์สอง ผลที่ออกคือ ห้าสามศูนย์สอง เดี๋ยวปากกาไม่ได้เขียนเลย ผลออกคือ ห้าสามศูนย์สอง นะผลออก เลขแปดกลายเป็นศูนย์ซะงั้น ก็ ก็เข้าห้าสามเนี่ยสองตัวสองตัวล่างห้าสามเข้า เข้า เนี่ยผิดแค่ผิดแค่ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ เสียดายเลยเนาะ ก็เข้าตัวนี้ไปนะคะ อ้าวหวยลาว อันนี้ผลหวยลาวเนาะไม่เกี่ยวกับนอยนอยหลุด <laughs> โอเค อ่ะทีนี้มาดูฮานอยของวันนี้ วันนี้ลงสูตรให้แต่ใช้ปากกาธรรมดาเขียนอะ ไม่ชัดเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ วันนี้ตามนี้ไปก่อน วันที่สิบแปดนะคะ วันนี้นะคะแอดทำสูตรให้ย้อนสถิติสี่ สี่ สี่งวดสี่ สี่วันสี่งวดย้อนหลังนะคะ ก็แอดทำเป็นสูตรสองตัวบนล่างนี่แหละ แต่ลองจับเป็นสามตัวดูเผื่อบางครั้งล่างจะมาเป็นบนเนาะ อ่ะลองดูพอ พอเห็นนิดหน่อยนะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกกับศูนย์ได้ศูนย์นะคะ บวกเพิ่มอีกห้าได้ศูนย์นะคะ ตรงนี้คือบวกศูนย์บวกห้านะคะ แถวล่างค่ะเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า บวกเพิ่มอีกหนึ่งได้ศูนย์นะคะ ผลออกอีกวันหนึ่งคือศูนย์ศูนย์เก้าก็เข้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะสามตัวบนตัวนี้เข้าสามตัวบนไป อันนี้คือการคำนวณไล่สถิตินะคะ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะคะ บวกเพิ่มอีกห้าได้สี่นะคะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ แล้วก็บวกกับแปดได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกเพิ่มอีกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ อาจจะนับเฉพาะหน่วยท้ายๆนะคะ ผลออกอีกวันหนึ่งคือศูนย์ สาม สอง เก้า ศูนย์ ก็เข้าสองตัวล่างเก้าศูนย์นะคะ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าบวกเพิ่มอีกห้าได้ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้าได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง บวกเพิ่มอีกหนึ่งได้สามนะคะ ผลออกอีกวันหนึ่งคือหนึ่งห้าเจ็ดสามศูนย์เข้าสองตัวล่าง อันนี้ลงศูนย์สามใช่ไหมเขาออกสามศูนย์ก็ต้องกลับกัน ทีนี้มาดูของวันนี้นะคะ มาดูของวันนี้ สถิติการคำนวณย้อนสถิติอ่ะอันนั้นก็โอเคหมดนะ แต่ก็ต้องมาดูของวันนี้ว่าสูตรเนี้ยที่ย้อนสถิติโอเคนะ แล้วเขาจะไปต่อไปต่อของวันนี้ไหมเนาะ ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง บวกเพิ่มอีกห้าได้เจ็ดนะคะ แถวล่างค่ะ หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า บวกกับศูนย์ได้เก้า บวกเพิ่มอีกหนึ่งได้ศูนย์นะคะ ชุดวินก็จะได้เป็น ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า แต่เหมือนแอดจะเติมห้าเข้าไปอีก คิดว่าน่า น่าจะมีตัวเดิมติดมาสักตัวเนาะ อันนี้คือการ การ การคาดเดา <laughs> การคาดเดา ก็อันนี้ของแอดก็คือสูตรช่องสูตรหวยทำเงิน by @ing นะคะ ไอ ดี ไลน์ สำหรับสมาชิกที่ต้องการเข้ากลุ่มดูแนวทางโพยหวยหุ้นต่างๆ หรือว่าพวกดาวโจนส์อะไรเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาได้นะคะ ทักไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เข้ากลุ่มฟรีนะคะ สำหรับใครที่ติดตามสูตรคำนวณก็ให้ติดตามตรง YouTube เพราะว่าตรงไลน์กลุ่มเนี่ยจะเป็นพวยสรุปนะคะ จะไม่มีแบบแบบนี้ลงนะคะ สำหรับคนที่แบบเออเน้นแต่รัฐบาลฮานอยก็ดูช่อง YouTube นี้ก็ได้ แต่เข้ากลุ่มนี้สำหรับแบบหลายๆแนวทางเลยค่ะดาวโจนส์หวยหุ้นอะไรอย่างเงี้ยจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยก็คือจะมีหมดนะคะ ลาวสตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เป็นแนวทางเป็นพวยแนวทางกันไป พอชุดวินสี่ สี่ชุดเนี้ยปกติแอดจะจับแบบนี้ก็คือเนี่ยเป็นแนวขวางแล้วก็แนวตั้งแนวนอนจะไม่ได้จับนะคะ จับมาก็จะได้สองศูนย์แล้วก็สองเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าก็ได้สี่ สี่ชุดนะคะ ได้สี่ชุดสำหรับสายวิ่งสายรูดแอดฟันเจ็ดให้นะคะ เด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดเพราะว่าแอดทำอีกสูตรหนึ่งอ่ะเขาจะเด่นเจ็ดชนแอดก็เลยฟันเจ็ดคือเวลาแอดทดลองทำสูตรก็จะทำแบบ สองสาม สูตรมาเทียบดูอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลือกมาหนึ่งสูตรมาลงบางทีก็อาจจะเลือกผิด บางทีก็อาจจะเลือกถูก ก็เน้นเน้นเจ็ดศูนย์เน้นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้าแอดจับสามตัวบนให้ดูเผื่อว่าสองตัวล่างเนี่ยเขาจะมาบน ก็มีสองเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์นะคะลองดูเป็นแนวทางนะคะสูตรก็ไม่วันนี้เขียนด้วยปากกาธรรมดาก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สูตรเขาต้องพลิกแพลงตลอดเวลาจะเอาใช้สูตรนี้ตายตัวทุกวันไม่ได้เลยค่ะลองดูว่าสูตรสูตรวันนี้ถ้าเขามาพรุ่งนี้จะใช้ต่อไม่ได้อีกนะคะดังนั้นก็ให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็นำไปปรับใช้ดีกว่านะคะอืม เมื่อวานนี้ยังดีลงนอยลาวแล้วเข้าลาว <laughs> นอยหลุด อ่ะ โอเค ตัวด้านล่างนี่เป็นชุดสรุปนะคะ อ่ะ ฝากเป็นแนวทางประมาณนี้ วันนี้วันเสาร์วันหยุดก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ